บรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพระตถาคตได้กระชนทั้งหลายในวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องของโมโหสรบรรดบัณฑิตในวันก่อนมาพบมาจบลงตอนประวัติความเป็นมาเขาสุนัขก,กับแพะที่เป็นสหายกัน ความจริงคติข้อนี้เป็นคติธรรมที่ดีรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่บรรดาลูกหลานทุกคนน่าจะคิดแล้วก็ควรอไปปฏิบัติความจริงสุนัขแพะมีสภาวะเดิมไม่ค่อยจะลงโบทกันเพราะว่าไม่ค่อยจะชอบกัน กถ้าว่าอาศัยอารมณ์แห่งความดีรู้สึกว่าต่างคนต่างมีทุกข์ทุกที่เ,เกิดขึ้นเพราะอาศัยความหิวเป็นสําคัญความหิวในบรรดาลูกหลานที่รักเป็นเรื่องใหญ่บางคนหิวเข้ามาจริงๆที่ขาฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ที่เรียกกันว่ามโหมหิว เมื่าต่างคนต่างหิวต่างคนต่างมีความทุกข์เมื่อรู้จักสุขรู้จักทุกข์เห็นใจสิ่งนและกันทั้งสองฝ่ายจึงปรึกษาหาหรือกันในฐานะความเป็นมิตรความจริงบุคคลก็ดีสัตว์ก็ดีที่จะเป็นมิตรกันได้อาศัยเหตุสี่ประการหนึ่ง แบ่งของกินของใช้ให้ซึ่งกันและกันในเมื่อเพื่อนขาดแคนแลนหรือว่าคนอื่นขาดแคลนข้อนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรักที่สองพูดดีให้วาจาไพเราะวาจาอ่อนหวานวาจาที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเหตุให้เกิดความรักสามทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น หมายความว่าถ้าเขาไข่ข้อในอกรณีใดๆถ้ากําลังร่างกายกําลังความคิดกําลังใจของเรายังไม่สาวยังไม่หมดความสามารถมีความสามารถจะทําสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เราก็ช่วยเขาทําแล้วก็สี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนทำตนเสมอกันคือรักกันรักเขามันรักเรา ที่ต่างคนต่างทำกันอย่างนี้ก็เป็นมิตรที่ดีกันได้เนี่ยสำหรับแพ้กับสุนัขก็เช่นเดียวกันน่าจะเป็นตัวอย่างสำหรับลูกหลานทั้งหลายแต่ว่าตัวอย่างขโมยอย่า,ามันนะอย่าถือตัวอย่างขโมยเป็นตัวอย่างปฏิบัติอาแต่เป็นตัวเป็นตัวอย่างที่เขามีความเห็นอ,อกเห็นใจซึ่งก,กันและกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีเผ่าพันธุ์ต่างกันแต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันมีความหิวเหมือนกันเขามีทุกข์เช่นเดียวกันต้องการความสุขเหมือนกันเมื่อต่างคนต่างมีทุกข์ก็ไม่มีใครซ้ำเติมกันให้วาจาที่ไพเร่ปรึกษาหาเรือกันแล้วก็วางแผนไปนำอาหารมาสู่กัน ต่างคนต่างทำประโยชน์ให้แก่ซึ่งกันและกันและต่างคนต่างไม่ถือตัวจริยาอย่างนี้ขอลูกหลานทั้งหลายนำไปปฏิบัติเพราะว่าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ขึ้นชื่อว่าเสน่ห์ที่ทำให้คนรักจะต้องไปหาครูบาอาจารย์เสกของให้เขารักทำเดรกุฏพิสมอนเทกเกแป้งผัดหน้าอันนี้ไม่มีประโยชน์ ถ้าเรา่าจาไม่ดีไม่รู้จักเอาใจซึ่งกันและกันไม่แบ่งปันของที่มีอยู่เมื่อเพื่อนมีความขาดแคลนแล้วก็ไม่ยามช่วยเหลือเพื่อนเยื่อหริงจองหองถือว่าตัว,ต,วตัวเหนือกว่าถ้าการอย่างนี้จะไปหาสเสน่ห์ที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์คำว่าสเสน่ห์แปลว่าเป็นเหตุให้รัก นีเหตุที่เราจะให้คนอื่นรักผู้ใหญ่รักเราหรือว่าเด็กสมอกันรักเราเพื่อนรักเราก็ต้องอาศัยเหตุประการตามที่กล่าวมาแล้วให้ดูตัวอย่างแพ้กับสนัขเป็นสำคัญแต่ถ้าคนเราก็ต้องถือว่าหนึ่งสงเคราะห์เพื่อนโดยวัตถุถ้าเขาขาดแคลน จะเป็นของใช้ผ้าโนื้่ผ้าหม่มเงินทองก็ตามที่เราจะพึงมีเราการนิสสองใช้วาจาไพเราะเรการีิสามช่วยกิจการงานของเพื่อนในเมื่อเพื่อนไม่สามารถจะทําได้โดยตนเองสี่ไม่ถือตัวเกินไปั้ 4, าสี่เรการนี้ถ้าลูกหลานทุกคนปฏิบัติได้ อย่าเป็นที่รักของท่านที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นที่รักของบุคคลที่เสมอกันและก็อย่าเป็นที่รักของคนที่เล็กกว่าเราถ้าอยาไปทางไหนก็อยพบกับความสุขมีคนยิ้มแย,ย้มแจ่มใสอยากจะให้พักอยากจะให้อาศัยอยากจะเกือกูลให้มีความสุข ถ้าลูกหลานไม่แน่ใจแล้วก็ลองปฏิบัติดูต้องปู่ขอยืนยันตอนนี้ไปก็จะขอกล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตร์ิยเมื่อพระบาทเท้าเธอเห็นแพ้กับสุนัขมีความสามัคคีกันเป็นกรณีพิเศษซึ่งไม่ปรากฏว่ามีในการก่อนพระองฟรุ่งขึ้น รือว่าพอวันรุ่งขึ้นบรรดานเหล่าบัณฑิตทั้งหลายมีท่านเสนกกกุกัตและท่านเสนกเป็นต้นสี่ท่านเียกันนะเสนกกกกุสะเทวินทะอะไรเนี่ยกามินสี่คนแล้วก็มีท่านมโหสถด,ด้วยข้ามเฝ้าร้อมบระเดามัายข้าราชบริพารนั่งหลายร้อมเฝ้าเป็นปกติเป็นที่ประชุมขุนนาง ความจริงในสมัยก่อนถึงแม้ว่าเขาจะปกครองด้วยอำนาจสมมหากษัตริย์ที่เรียกว่าสมบูญยาลักษณ์นั่นหมาอมึพระกษัตริย์เป็นมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดแต่ว,ว่าการจะทำอะไรก็ดีพระมหากษัตริย์ก็ไม่ทำาพระองค์เดียวก็มีการปรึกษาหารือกันในคนที่จะปรึกษาหารือกับพระมหากษัตริย์ ก็ทรงคัดแล้วดูความสามารถว่าคนนี้เคยผ่านงานผ่า,านการมาเป็นประการใดมีสติปัญญาเพียงใดในด้านความสามารถจรึงจะนำเข้าสู่ท้องพระโรงในที่ประชุมไม่ใช่ให้ตาสีตาสาเลือกเข้าไปเพียงแต่เขาโกหกว่าจะเข้าไปทำอย่างนั้นจะเข้าไปทำอย่างนี้ ดีไม่ดีเ้าเลี้ยงเหล้าสาุรายาเมาแกเสตยตัตงเล็กๆน,น้อยๆให้เขาไปนั่งเป็นเจ้าเปน็นนายเราทีหลังอย่างนี้หลวงปู่คิดว่าไม่มีความหมายเสียงเงินพาเสียก่อนตบเปล่าเพราะการเลือกเขาไปเราไม่ได้ได้คนดี ถ้าเขาเลี้ยงเรามากเท่าไรเขาจ่ายมากเท่าไรก็แสแดงว่าเขาต้องการกําไรเท่านั้นกําไรที่เขาได้ก็เป็นหยาดงือแรงงานของพวกเราพวกเรากว่าจะได้เขาสารแต่ละถังกว่าจะได้ปลาทูแต่ละตัวมากินก็ทํากันแสนยากแต่คนพูดนี้อาศัยพูดมากบางทีก็ไม่พูดแค่นั่งยกมือ เขาก็ได้เงินเดือนแ้ะนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษมาเล่นภาษีอากรพิเศษพวกเราเขาอีกนี่รลวมป,ปู่หมายถึงคนชั่วที่เราเลือกเข้าไปแต่ถ้าว่าเราได้คนดีเข้าไปก็มันก็มีประโยชน์ฉะนั้นการเลือกคนก็จงเลือกคนดีหนึ่งคนนั้นไม่ใช้จ่ายมาก ประการที่สองดูประวัติเดิมของเขาว่าเขาเป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวและก็ประการที่สามไม่ยามที่เขาไม่ต้องการให้เราเลือกเราก็ดูทว่าเขาเคยเกือ้อกูลใครหรือเปล่าถ้านีหล้มปูไม่ได้ไหมายความว่าการเลือกผู้แทนรัศดรไม่ดี การเลือกเข้าไปดีขอให้เขาเป็นผู้ทแทนของเราแต่ว่าจงอย่าเลือกผีเข้าไปเป็นผู้ทแทนเข้าไปกอบโกยเงินทองมัวเมาในลาบสกาละพอเข้าไปก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นเลขานุการอย่างนี้เขาไม่เรียกเันว่าคนดี เขาไม่ได้ทาเพื่อเราเขาทําเพื่อเขาเขาเอาเปรียบเราเขอพูดเรื่องนี้ต่อไปว่าเมื่อตอนเช้าบรรดาหมายข้าราชบริพารและบัณฑิตทั้งห้ามีสเส้นเสนกและมหสถเป็นต้นเข้าไปเฝ้าที่ท้องพระโรงแล้วต่างคนต่างก็นั่งตามที่สมควรของตนตามลำดับ ป็นเธอท่านเสนกเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่ใกล้ที่ประทับถัดลงมาก็ท่านปกุศะต่อมาก็กาวิกาวกาวินทะต่อมาก็เทวินทะหนดับท้ายที่สุดก็คือมโหสถเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่หลังแล้วก็เป็นเด็กน้อย นอกจากนั้นก็มีหมายข้าราชบริพานเฝ้าตามตำแหน่งเมื่อคนทุกคนเข้าไปเฝ้าพร้อมแล้วพระองค์จึงในสัตว์ตัดว่าวันนี้เรามีปัญหาให้พวกท่านคิดแก้แต่หากว่าคนใดแก้ไม่ได้เราจะขับออกจากแว่แคว้งของเราเพราะเราต้องการแต่คนทีฉลาดไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการคนโง่ไว้ใช้ทุกคนจงเขา้าใจคำพูดของฉันอันนี้เป็นพระบรมราชโองการที่พระเจ้าวิทหาราชทรงตรัสพวกนั้นใจตึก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 ว่าวันนี้จะเยือะไรกับเราแต่ถ้าว่ามโหสถบัณฑิตอายุยเพียงเจ็ดปี ท่านนั่งเฉยมีความสบายจิตใจไม่เต้นไม่ผิดปกติเมื่อพระองค์สัต์แล้วตัดแล้วบรรดาพวกบัณฑิตทั้งหลายยิ่งกล่าวทูลว่าคณะข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทหราชประงกษัตริย์พระบาทเท้าเธอจินตัดว่าท้ากันนั้นจงฟังถ้าตั้งใจฟังเราจะถามแล้วนะ ปัญหาที่ฉันจะถามฉันจะถามอย่างนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะนต้องคอยฟังตั้งกล่วว่าสัตว์ในชานในโลกนี้มันมักจะไม่ค่อยเป็นมิรกันตามเป็นศัตรูกันไม่เคยเดินทางร่วมกันแม้แต่เพียงเจ็ดเก้าหมายความสัตว์พวกนี้ไม่เคยตามกัน มันไม่เคยร่วมเดินทางกันไม่เคยเป็นมิจฉาก่อนถ้ามันสมมติว่าถ้ามันเห็นกันเข้าก็ต้องพยายามมีวาสิ่งอะไรกัน,กนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดมีอาการประหลาดเกิดขึ้นคือว่าบริษัทที่เป็นศัตรูกันกลับมาเป็นเพื่อนกันมีกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความสนิทสนมชอบพอกัน ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเหตุอันนี้เป็นปัญหาที่ฉันถามและขอมนิตทุกคนจมพายก่งคิดหาคำตอบท่านมโหสถบรรัณฑิตพิจารณาปัญหายังมองไม่เห็นเนื้อความตามที่ตำริของพระราชา เจนิคิดว่าพระราชาของเราคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรเป็นแน่คงจะไม่คิดตั้งมาหาขึ้นมาเองนี่หมายความว่าท่านบัณฑิตท่านคิดว่าปัญหานี้พระเจ้าวิเท迦ราชคงไม่ตั้งขึ้นมาเองจะต้องไปพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้เห็นสัดประเภทใดประเภทหนึ่งเขาแล้วไม่ใช่เป็นความคิดเป็นการเห็น เมื่อท่านหัหอสดบัณฑิตโรทีนคิดว่าเราควรจะทนขอโอกาสใคร่ครวญดูสักหนึ่งวันแต่เราว่าเราต้องดูอาจารย์เสนก,ก่อนว่าจะคิดยังไงถาาาไา้าหาว่า,าจะทนไปก่อนเขาจะหาว่าแหมเจ้านี่ห่วยเต็มทีเราต่างคนต่างคนไม่ไีมีปัญญาต่างคนต่างบัณฑิตที่ว่าเป็นนักปราช ก็ต้องดูรีลาเส่งกันละกันไม่เช่นนั้นจะเสียท่ากันพระอาจารย์เสนกเมื่อฟังแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนกันมืดมัวเหมือนกับท้องคนมืดมิดอยู่ในห้องที่สนิทหาความสว่างไม่ได้คิดไม่ออกเอาจริงๆจึงอยากจะรู้ความว่ามโหสดจะคิดยังไงเอาสิ ตอนนี้ต่างคนต่างมองตาเสืนกันหน้านลอกแหลกหลอกแหลกคิดไม่ออกยิ่งในเหลียวมองไปทางมโหสถก็พอดีท่ามโหสถมองมาท่านเสีนนก,กู้ว่ามโหสถก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันแล้วก็รู้ความประสงค์ของมโหสถที่อยากจะขอเลื่อนก็หมดแก้ปัญหาไว้สักหนึ่งวันนี่ความจริงเขาก็มีความฉลาดมาก เพียงแค่มองตากันเท่านี้ก็รู้ไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อนเรื่องการใช้การสังเกตการใช้ปัญญาลูกหลานที่รักมันมีความสําคัญมากฉะนั้นลูกหลานที่รักมาฟังเรื่องมโหสถในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ใช้ปัญญาบาร,รมีฟังแล้วก็ช่วยเร่นคิด ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่ตรงกันเขาที่เราประสบแต่ว่าเอาเหตุเอาผลเหล่านี้ไปใช้มันก็เป็นประโยชน์อย่างเช่นนั้นท่านเสนกเจียงหัวราะขึ้นด้วยความภาคภูมิใจที่ตนเป็นคนสนิทกับพระราชามานานแล้วกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าลระออนธุรีพระบาทหาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้พระองค์จะทรงขับไล่ข้าพระบ,บาททั้งหลายออกจากแวนแคว้นจริงๆหรือพระเจ้าค่ะนี่ก็ถือว่าเขาสนิทสนมมานานพระเจ้าวิเทยรไา้ก็ทรงตรัสว่านี่ฉันพูดจริงๆนะเราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น อย่าทำเป็นแบบคนเสเพลพูดไม่มีสาระประโยชน์พูดแล้วก็ลืมคนอย่างเราไม่เป็นที่นั้นมาว่าวัวก็ต้องหัวควายก็ต้องควายว่าจะขับจะไล่ันต้องขับก็ไล่กันจริงๆคนโง่ฉันไม่ต้องการไว้ในสนักของฉันอีตาเท่าสารพัดพิษซึ่งมีฤทธิ์ม,มากคือเสีนก ที้นี้กระทูลต่อไปว่ววาขอเดชะข้าแต่เพื่อจอมข้าแต่เพื่อจอมประช,ชากรปัญหานีม้มีเงื่อนงำงสลับซับซ้อนมากข้าพระพุทธเจ้าเห็นจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็เป็นเพื่อเป็นการไตรตรองในที่สงัดเงียบแต่ผู้เดียว หากว่าจะคิดในเวลานี้ก็คงคิดไม่ถนัดเพราะมีคนมากทําให้อารมณ์ฟุ้งั่นเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ลึกซับซ้บอนมากเป็นปัญหาที่ต้องใช้ปัญญาอย่างละเอียดดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าหวังในพระมหากรุณาที่คุณปกลปกล้าปกหม่อมขอเลื่อนการแก้ปัญหานี้ในวันต่อไปได้ไปไปเถิดพระพุทธเจ้า เป็นอนว่าพรราชาได้สุดบเพื่อคำของเสนนก็ดีไประทไทยยิง่งแัว่าเอาเถอะเราจะยอมเลื่อนให้จเจ้าจะมีเวลาคิดก็ได้มีเวลาคิดแต่ถ้าเ่าคิดไม่ได้เราจะขับให้พ้นจากแปัแคว้นโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะตรัสเสร็จก็เืิดออกจากท้องพระโรงที่เข้าขานะ้างในเนี่ย ออกจากจากท่อมพระรงเข้าในห้องไม่ใช่ออาจากท่อมพระรงไปที่ยวสนามหลวงบรรดาบัณฑิตทั้งสี่คนออกจากท่อมพระรงไปด้วยกันต่างคนต่างก็บรรสาคันว่านี่พวกเราหน้าก็จะแย่แล้วใะครั้งนี้นะแยททำยังไงดีปัญหานี้ฉันไม่เข้าใจเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสัตว์ที่มัน เป็นไม่เป็นมิคเคยเป็นศัตรูกันแล้วมันจะกลับมาเป็นมิรกันในฉันไม่เคยเห็นท่านเสนอผู้มีอวสกลาภิีทั้งหลายเหล่านั้นและจึงพูดตัดบทว่านี่นี่พวกเราไปนั่งคิดที่บ้านของเราดีกว่าต่างคนต่างไปนั่งคิดและต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายก,กลับบ้านของตน ส่วนมโหสดเด,เดินออกมาที่หลังไม่พูดจากับใครชักตื่นเหมือนกันตรงนี้รียบเข้าไปเฝ้าพระนาอุุมพรราชเทวีทันทีพอ,อไปถึงยิงกลับทูลถามว่าข้าแต่พระเทวีเจ้าข้าแต่พระแม่เจ้าข้าประบาดิอยาจะทราบว่าวันนี้หรือว่าวานนี้ พระราชาประทับอยู่ที่ไหนนานๆพระนาวทมพรรับสั่งว่าเมื่อวานนี้ห <c> ร <oughs> ือเมื่อวานนี้พระทูลกระหม่อมสันเด็ดดำเนินไปมาระหว่างพื้นยาวของพระสตร์ที่เป็นยาวพื้นยาวยาวสทอดเหมือนสะพานแล้วก็ทอดพระเนตรออกไปข้างนอกเป็นเวลานาน โมโหสดบัณฑิตติมิว่าพระราชาคงจะทอดะเนศเห็นอะไรอะไรตรงนั้นเป็นแน่ยนังไม่ทูลาลาพระนามอุทุมพรเทวีไปหน้าที่ตรงนั้นแลดูไปข้างนอกก็ได้เห็นอาการของแพะกับสุนัขซึ่งแสดงความสนิสทสนมคิดชอบซึ่งก,กันและกันก็เข้าใจแจ้งแจ้งด้วยปัญญาว่า พระราะชาคุณจะทอดบนเมตเห็นสัตว์สองนี้เป็นแน่จึงเลทรงผูกปัญหาขึ้นเมื่อพระโหสดได้เข้าความดังนั้นก็จึงดเดินทางกลับบ้านฝ่ายบัณดิตเที่ยงสี่คือนเสีนกบุบุษกามินทะนะเทวิน,นกลับบ้านเดินไปเดินมาคิดแล้วคิดอีกนั่งคิดนอนคิดเดินคิดตะแคงคิด หกเมงคิดพิดเท่าไรก็คกปัญหานี่ไม่แตกท่านเลือสี่ึิงมาพากันมาปรับทุกซึ่งกันและกันต่างคนก็ต่างเกรงว่าจะถูกขับอันนี้เพราะอะไรเพราะจนปัญญาจึงงภาสาว่าคนไปมหอไปหามหอสดเพื่อจะได้เข้าความของปัญหาบ้าง เมินชอบพร้อมกันแล้วก็พากันไปบ้านมโหสถบัณฑิตนี่อเจ้าเท่าสารพัดพิษตัวอิอิจฉาได้สิยาเห็นว่าชาวบ้านทำอะไรไม่ดีไปหมดต,ตัวเองเท่านั้นที่ทำแล้วยังดีบ้านเมืองจะจิบหายมันไรคนจะญาติจนเข็นใจเจ้าเท่าสารพัดพิษไม่เคยคิดคิดแต่อย่างเดียวถึงความเป็นใหญ่เท่านั้น ในเวลานี้เจ้าเท่าสรารพัดพิษหมดปัญญาต้องไปหาเด็กคือมโหสถที่มีอายุเพียงเจ็ดปีเป็นมโหสถบัณฑิตไม่ได้ทราบว่าอาจารย์ท่านสี่มาหาเพียงออกไปต้อนรับที่ประตูบ้านแล้วก็เชิญเข้บบา,ามาข้างในเมื่อทุกคนนั่งในที่สุคนจะตนเรียบร้อยแล้ว ท่านบัณฑิตทั้งสี่จึงได้เริ่มถามมโหสถว่าท่านบัณฑิตคิดปัญหาได้แล้วหรือยังท่านมโหสถก็ตอบว่าขอรับผมคิดได้แล้วท่านบัณฑิตทั้งสี่ว่า,าถ้าสินั้นท่านย่บอกข้าพเจ้าบางสิมโหสถตั้งว่าถ้าเราไม่บอกบัณฑิตทั้งสี่ก็จะถูกพระราชาเรี่ยว จะต้องโูกขับออกจากแคว้นทั้งนี้เพื่อเห็นแก่มนุษยธรรมมนุษยธรรมคือทำให้ความเป็นมนุษย์มนุษย์นี่เแปลว่าใจสูงคือเป็นคนดียิยงที่ว่าควรจะบอกบัณดิตั้งสี่ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของพระราชาในสมัยในพระราชาสำนักต้องได้รับ พราะถ้าหากว่าเราไม่บอกจะต้องได้รับความเดือดร้อนทั้งเพียงนั้นไม่ได้ปล่อยไม่ได้ไว้ถูกขับถูกไล่ไม่ได้นี่ลูกหลานทั้งหลายฟังแล้วก็ดูน้ำใจของโมโหสถบัณฑิตมีความดีอย่างนี้คนที่มีเมตตาลูกคนนั้นไม่มีทางตกตกต่ำคอยฟังเรื่องราวของมโ,โหสถบัณฑิตต่อไปกว่าจะจบลูกหลานจะทราบ เมื่อดมิแล้วหมดเสียงพูดว่าเอาลักรัมท่านอาจารย์คนจะบอกให้แล้วก็ให้บัณฑิตทั้งสี่นั่งบนอัศนะที่ต่ำกว่าตนนี่ตามธรรมดาคนที่จะสอนใครเนี่ยเขาต้องนั่งสูงและคนที่รับคําสอนต้องนั่งต่ำโลกหลังใจให้ดีนะเมื่อคนที่เขาเป็นครูจะอยู่ในฐานะขอทานก็ช่างเราต้องให้เขานั่งสูงในฐานะเขาเป็นครู เราจะเรียนนิชาความรู้จากเขาต้องนั่งต่ำแสดงความเคารพมันถึงจะถูกเป็นอน,นว่าเพราะว่ามโหสถมีอายุอ่อนกว่าบัณฑิตทั้งสี่แต่ว่าสูงกว่าในทางปัญญาจึงนั่งสูงผู้มีปัญญาแม้มีอายุน้อยก็คนที่ผู้ใหญ่จะต้องแสดงความเคารพเห็นไหมัช่ไหมาอย่างนั้นนะเพื่อรับความรู้จากผู้น้อย ระบรรดาลูกหลานที่รักเป็นนั้นว่าสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดไปแล้วคอยรับฟังกะบรรด้าต่อไปว่าเบโมโหสถบัณฑิตจะบอกอะไรกับท่านเสนกาบทีการประเภทไหนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนขอความสุขสวัสิิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ปุณผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี